ได้เลยค่ะพี่ได้เลยตามสบายเลยพี่
ขอมุมหน่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกสาวอ่ะ พ่อถึงว่าหน้าเหมือนเหมือน
คนที่สองค่ะพี่ คนที่สองค่ะ
เหมือนแม่เตี้ยเลยนะ
เออเหรอคะ
มันสั่นเนี่ย ต้องตัดเป็นตอนๆไปเนาะ
ไม่ทราบว่าอาจารย์วัดถึงไหนแล้วครับ อ่ะช่วงนี้ผมขออนุญาต นำดอกไม้ไปมอบให้ท่านผู้ว่าเลยแล้วกันนะครับดรน้องแพมนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สำหรับผู้แสดงเป็นผีเสื้อ สำหรับดาตาดนตรีกวีศิลป์ก็คือนางสาวพัชรนันท์พันธรรม จากโรงเรียนสระแก้วนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วย นิกเนมว่าน้องแพม ต้องขอขอบคุณวงทองคำและวงน้ำหวานนะครับ
ครับก็เป็นเป็นเทคนิคการวาดสีสีเบื้องต้นนะครับ อันนี้อาจารย์ใช้สีสีน้ำมันหรือเปล่าครับ
สีน้ำครับสีน้ำพลาสติก
สีน้ำพลาสติกนะครับ ก็ก็เป็นรอบรอบแรกนะครับรอบแรกที่ ที่ได้ชื่นชมกัน เดี๋ยวหลังหลังจาก เปิดพิธีแล้วก็เดินชมกิจกรรมต่างๆแล้ว อาจารย์จะสาธิต เทคนิคนะครับเป็นเป็น เป็นเชิงวิชาศาสตร์ศิลปะ ชั้นสูงอีกชั้นหนึ่งครับ ที่เรียกว่าเทคนิคครับ โดย ไม่ใช้พู่กันก็ได้ เอ่อ บางครั้งไม่ต้องใช้สีก็ได้ครับเป็นรูปใช้ถ่านก็ได้ ใบไม้ละลายน้ำก็ก็วาดรูปได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอาจารย์จะจะสาธิตอะไรอีกสักรอบหนึ่ง หลังจากจบช่วงนี้ เทคนิคหลายๆอย่างก็โดนบันดาลใจ ได้เจอกันระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็ได้เจอกัน หลายๆอย่างครับ ใช้มือ ใช้นิ้วทั้งห้านิ้วเหล่านี้ก็วาดได้ครับอาจารย์ก็ทำได้
ครับผมเสียงปรบมือขอบคุณทีมงานนาฏดนตรีกวีศิลป์ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ไสว
หลายๆอย่าง แล้วอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จิตสมนะครับบรมครูศรีน้ำนะครับ
ครับใครถามลูกครับ
ไม่เพียงแค่ช็อตนี้เท่านั้นนะครับยังมีอีก นะครับแต่หลังจากพิธีเปิดผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้นำเสนออีกครั้งหนึ่ง
เปิดภาพนิดนึงครับ
ขอบคุณคุณเก่งกาจทองคำคุณศักดาโชคล้ำเลิศ
ครับผมครับผมยินดีครับ
อาจารย์นพพงษ์พุ่มภักดีจากโรงเรียนซับนกแก้ววิทยาและนางสาวพชรนันท์พันธรรมหรือน้องแพมจากโรงเรียนสระแก้ว นะครับ และโดยเฉพาะวงทองคำและวงน้ำหวาน วันนี้น้ำหวานมาบางส่วนเท่านั้นนะครับ
ครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับเอาเสียงผม
กับอาจารย์ไสวจิตสมนะครับบรมครูศรีน้ำก็มอบภาพ เมื่อสักครู่นี้ให้กับท่านสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในขณะนี้ท่านสุรพลน้อยแสงท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ